ได้กรงแล้วนะคะ ได้กรงพี่ถุงทองมานะคะ นี่นะคะ มีทรายแมวมีกรงมีน้ำมีอาหาร น้องคงจะหิวนะคะ ดูดูดู ดูดู เอากินก่อนลูกกินก่อน มีกรงใหญ่ของพี่ถุงทองให้นะคะ ดู ตาเขาก็ปูผ้าแล้วก็เอาผ้ามาคลุมให้อย่างดีนะคะ ตาบอกว่าสงสารนะคะ ตาก็จะเลี้ยงไว้นะคะนกก็จะช่วยดูแลอีกแรงหนึ่งนะคะ ดูน้องนะคะ คงจะหิวนะคะ อันนี้มีกรงใหญ่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ กรงของถุงทองที่แม่เกียงแม่ตาซื้อให้ตอนนั้นนะคะ มีสองกรงนกก็เลยเอามาให้น้องกรงหนึ่ง ถ้ามี เดี๋ยวจะได้พาน้องไปตรวจสุขภาพนะคะต่อก็ตอนนี้ก็อยู่กับตา แต่คิดว่าจะเอาไปตรวจแน่นอนนะคะ แต่ให้น้องอ่ะ อยู่กับตาอย่างนี้ก่อน ตาก็เต็มใจเลี้ยงนะคะ ตาบอกว่าสงสารดูหาผ้ามาคลุมอย่างดีนะคะ กลัวยุงกัดว่างั้นนะคะ ดู น้องผอมนะคะ น้องคงไม่เคยได้กินอะไรนะคะนี่ค่ะไม่กินอาหารเปียกนะคะ กินเลยแล้วก็นอนนะคะแมวเล็ก มีกระบะทรายให้เล็กๆให้นะคะ ก็ สงสัยครอบครัวเขาจะโดนหมานะคะ เนี่ยค่ะคุณตาบอกว่าสงสารนะคะ สงสารอยากเลี้ยงไว้นะคะ เลี้ยงไว้ แม่คงจะโดนหมาไล่นะคะ แล้วก็พี่น้องเขาด้วยนะคะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวนุกก็จะอัปเดตให้ดู อีกนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ